วันนี้เรามาอยู่กับ ช่างใหญ่ ประจำลานใหญ่
ขับออกเลยนะครับ
คันนี้รับอยู่ที่
จะถอดพวงมาลัยทิ้งครับ
เท่าไหร่ฮะ ค่าแรง ติดต่อได้นะครับทำกระบะ
อย่าง
ทำทรงทำสีฮะ กระบะ ทำกระบะใหม่ฮะ ทำสีหัวยกหัว
หาหูบ่เห็นหรอกครับ
โอ้ยจะเบิ่งเล็กสอบเนี่ยสอบพี่น้ำเล็กไงน้ำ
สอบถามได้ครับนี่ครับ อันนี้ก็
ไอ้มึงไปเปิดรีสอร์ทครับเด็กทำไมต้องไปเปิดรีสอร์ทด้วย
โอ้ ผมต้องเปิดนะครับไม่เปิดไม่ได้ครับ
ไอ้บ้าเอ้ยโนนก่อก็มีของประหลัดเห็น
ไม่ได้ครับเดี๋ยวประหลัดด่าครับ
เฮ้ยก็แทงนั่นกระจก โอ้เจ้าเป็นใครเนี่ย ไปเจ้าเลย
ขัดขอบมันก่อน บ่ขัดเอาเลยบ่
รุ่นนี้รุ่นใหม่ฮะกระจกใสดูฮะ เสมือนจริงฮะ
ตัวหลายโพดเอาไปโค้ขึ้นแขนเดียวกันเลยแล้วนั่นนะ
นี่บอกกระจกใหม่
ติดต่อได้ครับสุดารุ่งโรจน์
ฟอร์มดึงเลย ฟอร์มดึงเลย เขาบอกว่าลำเขา
ต่อกระบะทำสีหัว
เต้า ลมบ่มี
บ่หางมันยาวหางมันยาว เอาใช้ตอนนี้วะ นู่นรีสอร์ทนั่นเลย
ไปบอกไป เอาเลยบอก เอาเลย
เออสร้างคนได้หลาย
ยกกระจก
เอา